คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีความรุนแรงเพราะว่าเกิดการตกใจโปรดใช้วิจาในการรับชมผู้ชมที่มีจิตใจอ่อนไหวควรได้รับคำแนะนำนอกจากนี้คุณอาจสัมผัสปิญญาล็อบๆข้างคุณระหว่างที่ดูไปก็เป็นได้ความเดิมตอนที่แล้วอ่า สวัสดีซาร่านะครับสวัสดีครั้งดีใจที่ได้เจอเธอโอไมค์เ oh แต่กูไม่อยากเจอมึงอะไชมกันต่อเลยนะครับเก็บไฟล์ก่อนนะครับด็อกเตอร์เมอร์เซอร์สตารแต่งเติมออฟฟิศของคุณเสร็จตามที่ต้องการแล้วฉันเชื่อว่าฉันได้ให้สตาร์ที่ไว้ใจได้เนี่ยไปทำชิ้นส่วนเล็กๆของโปรเจกต์ใหญ่นี้โต๊ะทำงานของคุณเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วตอนนี้ โอเคครับมี2ไฟล์นะครับเก็บครับนักโทษ85อยู่ภายใต้การสังเกตของฉันโดยตรงอุณหภูมิร่างกายปกติเขาเหมือนว่าจะติดไวรัสบางตัวเป็นเหตุทำให้เขาป่วยและพูดติดติดขัดขัดน่าจะประมาณนั้นนะครับเขากำลังได้รับการบำบัดโดยพยาบาลฉันจะพิจารณาสภาพของเขาใหม่นะครับหลังจากที่ฉันเรียนรู้สำเร็จนะครับเรียนรู้อะไรวะ เคครับ okay. ไปต่อครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นโต๊ะแบบเหมือนเหมือนในหนังนะครับที่เป็นเคาน์เตอร์พยาบาลนั่งอยู่นะครับผมผมคิดว่างั้นแนะ่อันนี้น่าจะเป็นส่วนในห้องห้องคนไข้อะไร,งไรหงีอเปล่าเนะียน่าจะใช่นะคผู้ป่วยเก้าเอฟแอดมิดเข้ามาด้วยร่างที่ถูกไฟไหม้เกือบหกต้องทำการพอเนื้อเยื่อใหม่ ผู้ป่วยปฏิเสธการรักษาและบอกเกี่ยวกับวิชันของเขาอะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องดําเนินการต่อบางครั้งนะครับมันก็ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คนไข้จะต้องการนะครับแต่เกี่ยวกับว่าเราต้องทําอะไรสักอย่างมันจะทําให้เราดีขึ้นประมาณนี้นะครับโอเคครับเราเข้าไปสํารวจทีละห้องเออโอเคครับ โอ้โหรูปคนเต็มเลยนะครับโอเคไฟครับเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ทราบว่าสตาฟหลายหลยคนรวมถึงเ,เธอเนี่ยได้กระจายข่าวลือเสียหายออกไปฉันไม่อยากจะย้ำเตือนให้เธอเนี่ยนำเรื่องที่เธอและคนอื่นได้ทำเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเชื้อโรคระบาดท,ที่ระบาดอยู่ในเมืองจริงอยู่ที่เราเนี่ยแจกจ่ายทรัพยสส์สินทรัพย์สมบัติมากมายให้กับผู้ป่วยหรือผู้กักขังของเรา ซึ่งเราก็ได้พยายามอย่างมากที่จะทําการตกลงกับพวกเขาแต่ฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องให้ทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่ถ้าหากว่าเรายังอยากให้มีที่นี่อยู่ฉันจะทําทุกหนทางต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจากคณะ้วยน,นะครับเพราะว่าผมแปลพวกนี้ด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆเนี่ยโอเคค่อยๆไปนะครับอ่า องไฟมีอะไรนะครับเฮ้ยเฮ้อะไรวะเยสทางลับเฮ้ยผมก็ตกใจตลอดนะครับมือถือสั่นดีเฮ้ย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 ยเฮ้ยเฮ้ยเเ Mm hmm. อันนี้เหมือนเป็นเป็นคุกนะครับหรือว่าห้องขังนักโทษอนะไรเงี้ยครับโอเคไปได้ทางเดียวจัดไปโอเคครับสามทางนะครับเราลองตรงไปดูก่อนนะครโอเค ค่อยๆไปนะครับนี่น่าจะเป็นห้องรับประทานอาหารแล้วมั้งครับโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับโอเคเดี๋ยวจุดอันนี้ดูนะคร จะมีอะไรสําคัญแน่อาโอเค,ออเคไม่มีอะไรเนี่ยทำไมบรรยากาศมันเงียบอย่างนี้วะ โอ้โหพี่ครับหาน้ำมันหล่อลื่นมาใส่ประตูบ้างนะครับโอ้โหเสียงฟืดขนาดนี้นะโอเคนี่ทางทางเริ่มเยอะนะครับ ไหนก่อนดีอ่าเราเจอทางไปต่อแล้วนะครับน่าจะใช่นะโอเคใช่เปล่าเอ่ย้าวโอ้ <c oughs> จริงไหมครับไปไ,ไม่ได้เหรอครับ มีรายงานในช่วงไฟฟ้าดับเนี่ยมากมายนะครับประตูห้องขังนะครับเปิดและปิดอัตโนมัติน่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยประเด็นประเด็นรายงานรายงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับอื่นๆนะครับที่ถูกบันทึกไว้พรุ่งนี้นะครับจะมีการรักษานักโทษนะครับด้วยไฟฟ้าผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับก็ยังไปได้อยู่เนี่ยไม่รู้แหละครับแต่ผมจะไป ของนี้มันต้องใจกล้านะได้าน,นบโอเคได้ย่ะได้แล้วอ่าตอนนี้เราเจอห้องที่เราจะเลือกของอันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เราต้องหาไฟให้ครบ6กอันนะเอ้ยเอาแล้ครับวิ่งหนีนครับวิ่งยาวยาวเลยครับโอเคทางนี้ดูบ้างนะครับ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมมันโอ้ยสัญญาณมันเหมือนเจอผีตลอดเลยครับโอเคดูในห้องนี้นะครับอ่าเปิดดูเพื่อจะมีไฟล์นะครับไม่มีอะไรเลยเปิดได้ไหมครับ ไม่ได้นักโทษ48นักโทษ2คนนะครับพยายามที่จะหลบหนีนะครับยามได้สกัดและยิงทั้งคู่นะครับนักโทษ48นะครับรอดชีวิตแต่อีกคนเนี่ยตายดรเมอร์เซอร์นะครับได้ทําหน้าที่ทําการทดลองบําบัดบาดแผลของผู้ป่วยนะครับหลังๆผมเริ่มจะแปลงงงๆะครนะมันเริ่มเริ่มยากไงก็ไม่รู้โอเคครับล็อกเกอร์เยอะมากนะครับ เออไอ้เอ้ย,อยสัตว์อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับมาจากเอาลาร์ดนะครับแอบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะฮะนี่ห้องน้ำนะครับไม่มีอะไรครับนอกจากช็กโคโกวีวคีนะครับโอเคไปต่อครับเออเฮ้ยอะไรครับ เฮ้ยใครร้องไหอ้อะเอาไงดีครับเราควรไปหาเขาไหมครับดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางนะครับเราจะต้องไปหาเขานะครับเฮ้อ,อเยี้ยอะไรครับโอเคครับเหมือนมันเป็นภาพลวงตาแหละครับ หรือปริศน,นาที่ค่อยๆเฉลยเราทีละตอนนะครับ okay, ไปทางนี้ต่อแล้วกันโอ้โ oh, หห้องคุดกว้างอะ่ะโอเคดีนะที่เข้าไม่ได้นะ nah, เราเจอไฟอีกอันแล้วครับเนี่ยเข้ามาในห้องนี้ทีกระตุกเลยนะครับ มันเป็นห้องกว้างนะฮะเก็บครับถึงพอเอ้ขาแมนพอมีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับนักโทษห้อง203เบอร์กับฉันได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมที่เหมือนจะไม่ใช่เสียงเขานะครับเสียงนั้นหยุดไปเมื่อเราไปถึงนะครับแต่ก็แต่ก็ยังเห็นเขาเนี่ยยังคงกรีดร้องอยู่มันเหมือนว่าเขาเนี่ยมีสองเสียงฉันไม่รู้ว่าเขาทําได้ยังไงนะครับแต่มันทําให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขาจะกรีดร้องทุกครั้งนะครับที่ไฟกับพริพพอและโทษคนอื่นๆนะครับขอร้องให้ฉันเนี่ยส่งพวกเขาขึ้นไปข้างบนฉันไม่รู้ว่าเกิดเวรอะไรขึ้นกับเขาแบ็กเตอร์เอ้ยอะไรวะแบ็กสเตอร์เคโลเซอโหชื่อนี่อ่านยากจริงๆโอเคครับจุดไฟเขียวไว้ครับเพื่อมีอะไรนะ่าสนใจนะฮะ เราได้เก็บได้ครบทั่วนนะครเบอะไรครับอะไรครับวิ่งหนีครับวิ่งหนีเฮ้ยทำไมมันตามมาตลอดเลยอะเฮ้ยไม่ไหวแล้วเปิดแม่งเลยเปิดไฟแดง สำรวจได้ครบทุกที่นะครับโอ้โหอะไรอะไรอ้ากินอังอุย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 ยโอ้โหมันจะมีใครตกใจเราวิ่งเข้าหาผีไปผมไหมครับเนี่ยโอ้โหอ่าเจอไฟแล้วครับ โอ้ oh my god โอ้ my god เก็บไฟก่อนครับโอเคครับไม่เป็นไรครับแค่ท่อน้ำลวครับอาจจะมีแรงดันสูงภายในท่อนะครับทำให้ท่อลวออกมานะครับหลักการวิทยาศาสตร์นะครับอธิบายได้ง่ายๆนะครับเพราะ,ะนันเลยไม่ต้องไปกลัวนะครับ นี่เป็นวิธีการพูดปรับใจเนะี่ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้หฮาร์ดคอร์ฮาร์ดคอร์วิ่งหนีแป๊บไปต่อครับเฮ้ยเอยเอตัวนี้เครับโอ้โหมาทีจังเลยแม่คุณ ประตูเอาห้องนี้ก่อนนะครับเพื่อจะมีอะไรให้เก็บนะครับอ้าวผมเปิดแล้วนี่อะไรอะไรวิ่งเี่วิ่งเอากนวิทย์กวิทโอ้โ้ไม่เอาโอ้โหโอ้โหโหเมนเต็มหน้าเลยครับ วะาเฮ้ยโอ้โหมันมันเยอะไปแล้วนะบอกตามตรงเลยว,ว่ามันเยอะไปแล้วนะครับเปิดสีเขียวครับโอ้ยมืดมืดโอเคเ๋ยวเพิ่งมาดิครับอืมโอ้ยเฮียตัวยไรอีกละ่ะ เฮ้ยๆๆ้ไม่เอาแล้วไม่สู้อ่ะนะบ่งตรงเลยนะวิ่งโอ้โโอ้นจะเป็นลมโอ้เขาลุกโอ้เอายงี้เลยเหรอปิดๆประตูก่อนได้ไหมอ่ะขอขอพักก่อนได้ไหมอ่ะโอ้ มันฮาร์ดคอร์ไปนะครับเอ้ยโอ้โอ้โอ,โอ้ตกใจปล่อยเฮี้ยนี่ไปตลอดเลยเนฮะ้ยเริ่มเริ่มจะไม่ไหวอลเนะี่ยมันเริ่มฮาร์ดคอร์เกินไปนะครับ <c oughs> มไม่เป็นไรครับเพื่อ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 การแคร์ที่ดีครับเราจะต้องไม่กลัวผีนะครับ ตายตายตายเข้าประตูโอ้ยไม่เห็นมืดผอร้อ,องละผมอยู่ในห้องน้ำนะครับอย่าอย่าตามหลอกตามหลอนกันเลยนะครับนโมต,ต,ตัสสะภะคะวะโตอลหะโตสัมมารถวิจัสสนโมตัสสะภะคะวะโตอลหะโตสัมมารถวิจัสส์โอ้ยไม่ไหวแล้วอมันหายคอเกินไปอ่ะ <c oughs> ขอร้องโอ้ยไม่กอดผมขอสวดของอันนี้ครับ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึงรีบหลอกดิขอนย่าใช้สีเขียวครับใช้สีเขียวครับใช้สีเขียวนี่ครับโอเคโอเคโอเคใจเย็นๆอย่าพึ่งขอร้องอย่าพึ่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 งเก็บเก็บไปเก็บไปโอ้ยพักเหนื่อยพเพราะเหนื่อยขอพักเหนื่อยแป๊บนึงนะครับ กัปตันอเล็กซีเนียนักโทษห้อง203ตายในห้องเขาคืนนี้เขาขหมดตัวคล้ายกับรังของหนูฉันไม่รู้ว่าเขาเนี่ยฆ่าตัวตายได้ยังไงฉันรู้ว่าฉันได้ยินเสียงกรีดร้องคล้ายกับที่ได้ยินจากห้องขังเดี่ยวฉันวิ่งลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบัสเตอร์อาเจียนอยู่ที่มุมพวกเขาไม่พูดอะไรเกี่ยวกับมันอีกเกิดอะไรขึ้นที่นี่อเล็กซ์ในสามเดือนที่แล้วเนี่ยเราเสียนักโทษไปทั้งสามคน และฉันคิดว่ามันเริ่มจะมีบางสิ่งที่พร้อมที่จะเกิดขึ้นที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยเปิดเปิดฮาร์ดคอไปแล้วฮาร์ดคอไปไหนนะครับสตีผมเริ่มจะไม่อยู่กับล้องกับลอ,อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับวิ่งหนีครับวิ่งไปครับเอาทางด้า,อา,อาโอ้มันตกใจจริงนะเนี่ยโอ้คนหัวลุกโอ้ยเฮ้เ โอ้ไม่มีการเมคใดๆทั้งสิ้นนะครับไอเฮียครั้งนี้แม่งตกใจจริงอะไอเฮียคนหัวลุกอะไอเฮียแม่งใครว่าเกมนี้ไม่หนุกวะไอเฮียกูเถียงเลยกูเถียงเลยบ่งตามตรงบ่งตามตรงเอเคครับเราหายอีกหนึ่งไฟนะครับหายหนึ่งไฟลแล้วต้องกลับไปทางเดิมนะเพื่อ โอเคเราต้องเราต้องการคีย์ครับเราไม่ต้องการผีเราต้องการคีย์ครับเราต้องหาให้ได้อีกหนึ่งไฟแนบถึงเราจะไปเอาอุปกรณ์มาเปิดประตูได้อีกนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะไปหาไฟล์ได้อีกที่ไหนกันนะครับเอาละครับตรงนี้น่าจะมีนะครับรีบิงครับผมไม่รอปล่อยโอกาสให้คุณมารอผมเด็ดขาดนะครับห้องนี้ห้องนี้เราป่ายัง โอ้ยตายโอ้แย่จุงโอ้โอ้ยตายโอ้ไฟไฟยิ่สกับตันอเล็กซีเนียนะครับนักโทษ203ไม่ยอมอยู่นิ่งเงียบๆนะครับก่อนที่จะปิดไฟในคืนนี้นะครับเขากรีดร้องเกี่ยวกับเงาดำๆหรือบางสิ่งนะครับที่กำลังเข้ามาหาเขา มันทาให้นักโทษคนอื่นๆเนี่ยเหมือนไปหลบอยู่ที่ขอบห้องนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับฉันตัดสินใจที่จะพาเขาเนี่ยลงไปอยู่ในหลุมหนึ่งเดือนบักสเตอร์มองเขาในขณะที่เขากาลังเดินลงไปโอเคโอเคทีนี้เราต้องไปห้องนั้นนะครับเพื่อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้โอเคอวิงว่งวิง่งวิ่งไปเอาของครับไปเอาของ เดนิดวดเลยครับโอ้โหผมว่าคลิปนี้นี่ไม่แตกจริงๆตรอมโพงแตกจริงๆนะครับโอเคโอเค <Huh? S 1> หยิบอะไรสักอย่างครับเอาเอานี้แล้วกันนะครับน่าจะเป็นขวดนมหรืออะไรนะครับหยิบดีครับหยิบดีหยิบเอ,เอาไม่ได้เหรอเอานี้ก็ได้อะไรก็ไม่รู้อะเอาเอาทำไมทำไมคุณไม่หยิบล่ะครับโอเคสมุดสมุดกูก็เอาโอเคนะคเป็นไบเบิลนะครับ เค <Such> okay, ทีนี้เราต้องรีบรีบไปที่ประตูวาร์ปนะครับตอนนี้ผมไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากให้จบพาร์ทเร็วๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบ้วครับคือ <c oughs> ว่าบางทีคนเล่นก็จะไม่ไหวนะครับคนดูอาจจะสนุกนะครับคนดูอาจจะกรี๊ดนะครับแต่คนเล่นแบบโอ้ยคนเล่นมันอย่างงี้ไงครับคนเล่นสอง โอเล็กสองคนไม่ได้โอเควิ่งหนีโอเคโอเคโอเคอเค,คนเล่นมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับคนดูเขาไม่ตกใจแล้วครับคือปกติผมไม่ค่อยจะได้กรี๊ดอะไรนะโอ้ยอย่แงเงี้วกว็ร้องโอ้ยดังตานา,าดังตาอีกแล้วโอเค โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปเย่โอดดอ้ยเซฟวินยังครับโอเคครับเอาโหลดเลยครับ know here. เออกูรู้ว่ามึงรู้ว่ามีคนอยู่ที่นี่อะแต่กูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยโอเคนะครับเออม,มันเซฟยังครับเนี้ยผมไม่ได้สังเกตหน้าจอไม่ไง โหลดอะไรของคุณนะ่าเซียังครับโอ้ยเสียงแหบหมดแล้วนะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูไฟล์ก่อนนะครับโอเคนะครับเหมือนจะเป็นรูปเอ่อนายทหารคนหนึ่งนะหรือว่าตำรวจสักสักอย่างเนี่ยอืมช่างเหนือ ครับมาดูอีกไฟล์ครับทฤษฎีของด็อกบางครั้งมันก็ไม่ธรรมดาเราไม่สามารถให้เหตุผลหรือว่าโตเถียงกับผลการทดลองได้หรอไม่เพียงแต่ว่าเราถูกช่วยเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้นสูงและช่วยชีวิตแต่เราได้รับการอะไรวะเนี่ยได้รับการเอ,อสารภาพผิดหรอออกจากความชั่วกลายเป็นดีโอ้ยมั่วชิเป่งเลยอะ แปลยากะครับเออผู้คนที่แอดมิดเข้ามานะครับก็แค่ป่วยฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันเคยสงสัยเมอร์เซอร์โอเคครับนี่คุณเซไปบอกคยับเนี่ย our fears, โอเคครับเซวิง s ซ v ร์ g c วิ t e n คโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไว้ต่อกันพาร์ทหน้านะครับพาร์ทนี้ผมไม่ไหวแล้วครับขอตัวไปขนลุกก่อนนะ okay, ครับโอเคครับไม่เจอกันนะครับซนะีวายเกนครับสวัสดีครับ